สายไลฟ์สดต้องดูก่อนช่องโดนแบนถาวร สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 มาอัปเดตข่าวเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสาย ใช้การ stream นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นOBS หรือว่าเป็นโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การ rerun เอาคลิปมา rerun นะครับ หรือเอาคลิปของคนอื่นมา rerun โดยการใช้การ stream เนี่ย นะครับ ตอนนี้TikTok เขาใช้ AI ในการจับนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขาตรวจจับแล้วเขาตรวจเจอ เขาจะแบนช่องถาวรเลยทันทีนะครับ แต่ว่าก็จะมีคนที่โดนแล้วก็คนที่ไม่โดน เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กำลังทำอยู่ อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่า มีบางเหตุการณ์นะครับ ก็คือเขาเคย stream ไปเมื่อวาน แล้วก็วันนี้เขาขึ้นไลฟ์สดปกติ นะครับ ก็มีการแจ้งเตือนว่าเขาขึ้นนะครับไลฟ์สดแบบการ stream หรือว่าการใช้ rerun นะครับ ก็ต้องไปลองเช็คดูว่านะครับ อาจจะมุมกล้องเอยจุดนั่งเอยอะไรเอยต่างๆเนี่ยนะครับ หรือว่าการวางสินค้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นการทำแบบซ้ำๆจนทำให้ AI มองว่ามันเป็นการทำซ้ำหรือว่าเป็นการ rerun หรือว่าเป็นการใช้โปรแกรม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่ กำลังทำการ stream นะครับ ย้อนหลังหรือว่าการเอาคลิปเก่ามา run ใหม่นะครับ อันนี้ฝากเลยนะครับ ใครทำอยู่ ต้องหยุดทำนะครับเพื่อนๆไม่งั้นช่องของเพื่อนๆถ้า AI ตรวจเจอจะโดนแบนถาวรนะครับ แล้วไม่สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้อีกนะครับอ่ะแวะมาประชาสัมพันธ์เพื่อนๆประมาณนี้ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากช่วยกันแชร์นะครับ เพราะว่าจะได้เป็นข้อมูลเป็นข่าวสารนะครับ เพราะว่าตอนนี้ TikTok เขา กำลังตรวจสอบ เข้มงวดมากนะครับเพื่อนๆช่วยกันนะ แล้วก็ฝากติดตามช่องนายตุ๊กแล้วก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ repost นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ